ครับผมสวัสดี เอ่อ เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามนะครับผมวันนี้ วันนี้จะมาเพาะกระท่อมอีกเช่นเคยนะครับแต่วันนี้เป็นกระท่อม นี่พัน หางกั้งนะครับผมหางกั้งซื้อมาจากพี่คนนี้ครับ เนี่ยเฟซพี่เขาครับเป๊ปซี่นพดลครับผม ผมซื้ออันนี้รอบสองแล้วครับ นี่พันหางกั้งครับวันนี้ที่จะมาเพาะ อันนี้ตอนทริปก่อนเพาะแตงกวาพันแตงกวาใช่ไหมครับแล้วก็ ตอนนั้นใช้ดินกระสอบนะครับผมแต่คราวนี้จะใช้ดินเหนียว ดินเหนียวดินโคลนนะครับผม ดินชุ่มๆอย่างเงี้ยครับ ดินชุ่มน้ำนะครับผม เดี๋ยว เนี่ยมาเริ่มเพาะกันเลยครับผม เนี่ย เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเกสรโรยนะครับ นี่เกสรเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยเนี่ยฝอยๆนะครับผม เนี่ยครับเนี่ยเป็นอย่างนี้ เนี่ยเล็กๆๆเนี่ยครับเนี่ยเกสรมัน ถ้าเจอเป็นอย่างเงี้ยนะครับผมให้บี้บี้ก่อนครับบี้ให้เกสรมันแตกครับผมนี่แล้วก็ นี่โรยโรยอย่างเงี้ยครับผม โรยลงไปเลยครับ มีเสียงรถเสียงอะไรก็ขออภัยนะครับผม พอดีอยู่ข้างล่างครับ รถเข้าเข้าออกกันเยอะครับผม โรย โรยลงไปเลยครับ คราบลิควิดหลุดครับผม เดี๋ยวเอาซับเอาฟอกกี้มาฉีดนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ครับเนี่ยพอโรยเสร็จจะมาฉีดอย่างนี้ครับชุบ ถ้าไม่นานอีกก็ โรยอีกนิดนึงครับผม เกสรมาโรยอีกนิดนึง โรยให้มัน ครับผม นี่พันหางกั้งครับผมกระท่อมพันหางกั้ง โอ้หนังสือก็มันก็เริ่มจะจางๆแล้วนะครับผมเดี๋ยว หางมาติดใหม่ครับ ฉีดน้ำเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยว เอาถุงมาครอบนะครับเดี๋ยวเอาถุงมาครอบ แล้วไปตั้งตากแดดไว้นะครับผม เอาถุงเนี้ยนะครับผม เอาถุงครอบเนี้ย กันพวก แมลงพวก อะไรกันฝนนะครับเดี๋ยวฝนลงเข้าไปแล้วน้ำท่วมแล้วเมล็ดก็จะหายนะครับผม เอาถุงครอบไว้อย่างเงี้ย เดี๋ยว เดี๋ยววางใส่ลงในถุงนะครับผม อันนี้เจาะรูด้วยครับเจาะรูข้างใต้ เดี๋ยววางไว้อย่างเงี้ยครับ ปึ๊บ เรา พันนะครับ ถุงครอบไว้ นี่ อบเนี่ยมันอบเนี่ยมันอบไปด้วยนะครับเนี่ย อบให้น้ำในดินโคลนให้มันแบบไม่ชื้นนะครับผม เดี๋ยวเราไปตั้งตากแดดนะครับผม ทำวิธีนี้แล้ว เดี๋ยว คลิปหน้านะครับเดี๋ยว จะมาอัปเดตให้ชมนะครับเดี๋ยวจะ คลิปหน้าจะมาทำวิธีการแยกต้นกาต้นกระท่อมนะครับต้นกากระท่อมนะครับผมคลิปหน้าจะ มาบอกนะครับวิธีการแยกแยกยังไงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ